พร้อมไปเลือกตั้งกันหรือ,อยังครับทุกการตัดสินใจเลือกที่ดียอมส่งผลดีตามมาเสมอเพราะเขาจะมาเป็นสิทธิ์เป็นเสียงทำหน้าที่แทนเราประชาชนทุกๆคนโปรดจำไว้ให้ดีนะครับการเลือกตั้งสสในครั้งนี้รับปัดสองใบครับใบแรกแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเลือกผู้สมัครที่เรารักใบที่สองแบบบัญชีรายชื่อเลือกพักที่เราชอบให้เข้าสภา สสแบบแบ่งเขตมาจากการเลือกตั้งจำนวน400เขตเขตละ1คนรวม400คนรูปแบบเขตเดียวเบอร์เดียวผู้สมัครที่ได้รับคะแนนสูงสุดและมีคะแนนมากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดเป็นผู้ได้รับเลือกตั้งในเขตนั้นหากมีคะแนนสูงสุดเท่ากันหลายคนให้ใช้วิธีการจับสลากซึ่งต้องกระทำต่อหน้าคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งนั้นครับ การเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อพิจารณาจากนโยบายพักการเมืองสสแบบบัญชีรายชื่อจำนวน1 0 0คนมาจากบัญชีรายชื่อแต่ละพักการเมืองที่ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อที่พึงจะได้รับโดยรวมผลคะแนนทั้งหมดที่ทุกพักการเมืองได้รับแล้วนําคะแนนรวมมาหารด้วย1 0 0รซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ถือเป็นคะแนนเฉลี่ยต่อสสแบบบัญชีรายชื่อ1คน นำคะแนนเฉลี <descon> ่ย <Br> ต <uno> ่อสอสอแบบบัญชีรายชื่อ1คนไปหารคะแนนรวมจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อที่แต่ละพักได้รับผลที่ได้คือจำนวนสอสอแบบบัญชีรายชื่อที่พักการเมืองนั้นได้รับหากได้จำนวนสอสอแบบบัญชีรายชื่อไม่ถึง100คนให้สอสอแบบบัญชีรายชื่อประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ครับเลือกตั้งสอสอครั้งนี้รับบัตรเลือกตั้งสองใบเลือกคนที่รัก เลือกพักที่ชอบไทยโวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์